สวัสดีครับ วันนี้ พามาวิเคราะห์นะครับ เจ้า คลิก หนึ่งสองห้า ไอ ปี สองพันสิบแปด ตัวนี้เป็นโฉมไฟ แอล อี ดี แล้วนะครับ ทำไมถึงมีปัญหารถคันนี้ปัญหารถคันนี้คืออะไรคือเบาแล้วดับนะครับ จอดติดไฟแดงดับ ไม่ใช่ระบบ Idle Stop นะครับ ปิดแล้วก็ยังดับ นะครับ ก็คือเครื่องอ่ะมันไม่ smooth อ่าครับ ผมพามาวิเคราะห์ว่า มันเป็นอะไรนะครับ ก่อนอื่นผมเกริ่นไว้ก่อนว่า ถ้าผมไม่ได้ใช้ Doctor API ในการวิเคราะห์หรือว่า ในการแก้ปัญหานะครับ ผมจะต้องรื้อรถคันนี้ตั้งแต่ เบาะ ส่วนควบข้างหลัง ต้องรื้อออกหมดนะครับ ต้องรื้อออกหมดเพื่อไป reset ว่า ที ดี ซี กับ ที พี Sensor แล้วอุณหภูมิ นะครับ ผมต้องไป reset สามตัวนี้ ซึ่ง ถ้าผมไม่ได้ใช้ตัวด็อกเตอร์นี้ reset นะครับ ผมจะใช้เวลาซ่อมรถคันนี้ประมาณ อย่างเก่งก็ต้องมีประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เพราะเราต้องรื้อรื้อส่วนควบด้านหลังทั้งหมดนะครับ แต่ผมใช้ Doctor API นะครับ ในการ reset หรือในการซ่อมบำรุงในครั้งนี้ ถ้าผมทำจริงๆนะครับ กับเปลี่ยนกรองอากาศนะครับ ไม่เกินสิบนาที เสร็จแล้วส่งงานได้เลยนะครับ ไปดูครับว่า ด็อกเตอร์ ตัวเก่า ตัว ไฮบริดนะครับ ตัวนี้เป็น Yamaha ผมเอาไปอัพเป็นไฮบริดเรียบร้อยแล้ว ใช้ Honda และ Yamaha รองรับถึงรถปี สองพันสิบเก้า ทุกรุ่นของ Honda และ Yamaha นะครับ และตัวนี้นะครับ ตัวล่าสุดนะครับ Smart Garage นะครับ ซึ่ง มีความหลากหลายใช้ได้หลายยี่ห้อแล้วลูกเล่นเยอะขึ้นนะครับ ไปดูหน้างานกันครับว่า อาการรถคันนี้ครับ เป็นยังไง แล้วผมแก้ไขยังไงนะครับ ลองมาดูผมวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ มันอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่ทำให้คุณเข้าใจได้นะครับ ว่าการใช้เครื่องมือในการซ่อมบำรุงนั้น มันดีหรือไม่ดีครับผม โอเคครับ ไปชมกันครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาชมคลิกหนึ่งสองห้า ไอ นะครับ โฉมไฟ แอล อี ดี นะครับ อ่า ตัวใหม่ ตัวใหม่นะครับ คลิกหนึ่งสองห้า ที่ผมถ่ายตรงนี้เห็นไหมครับ เห็นร่องรอยตรงนี้ไหมครับ นี่ก็คือรอยล้มมาครับ รถหัวฉีดเวลาล้มนะครับ กล่องจะเก็บอาการนะครับ มันจะรวนหน่อยนึงนะครับ รถคันนี้ปัญหาคือผ่อนระดับครับ ผ่อนระดับ ทีนี้อยากจะให้ดูเลขไมล์ครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม นะครับ คันนี้คือผ่อนระดับนะครับ เดี๋ยว มาดูหน้าพารามิเตอร์ครับ อ่าครับ ดูหน้าพารามิเตอร์นะครับ เลือก Honda ครับ Connect เรียบร้อย นะครับ เลือกไปที่ click หนึ่งสองห้านะครับ ผมเข้าไปดู View Parameter นะครับ โอเคครับ ดูข้อมูลนะครับ อุณหภูมิ สามสิบเก้า องศา สิ่งที่ผมอยากจะให้ดูก็คือ ค่า แอล ที เอฟ ครับ หนึ่ง จุดศูนย์ศูนย์หก นะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะครับว่า <coughs> โทษนะครับ แอล ที เอฟ เวลาสตาร์ทเท่าไหร่นะครับ นะครับ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งศูนย์ นะครับ แต่รถดับครับ รถดับกลับมาเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หก นะครับ ทำไมผมถึง ให้ดูด็อกเตอร์ตัวเก่าครับ ผมอยากจะให้ว่า ผมอยากจะให้รู้ว่า ด็อกเตอร์ตัวเก่าตัวใหม่ อ่านค่าได้เหมือนกันไหมนะครับ สำหรับคนที่ซื้อ ด็อกเตอร์ตัวไฮบริดไปนะครับ ตัวนี้ผมเอา Yamaha เป็นอัพ ไปอัพเป็นไฮบริดนะ เดี๋ยวผมจะเอาตัว Smart Garage มาให้ดูว่าค่า แอล ที เอฟ หรือค่าหน้าพารามิเตอร์ต่างๆ มันอ่านได้เหมือนกันไหมนะครับ ดูนะครับ นะครับ ไฟแบตเตอรี่นะครับ สิบสองจุดห้า โวลต์นะครับ อ่า โอเค นะครับ อุณหภูมิ สี่สิบ นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเครื่องนะครับ เปลี่ยนเครื่อง เปลี่ยนสายนะครับ โดยการถอดสายปั๊บนะครับ ผมเอาสายของ Smart Garage เข้าไปใส่ อ่า ทีนี้ อ่า ยกตัวนี้ออกก่อนนะครับ อ่า ครับ Smart Garage ครับ ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เมนูภาษาไทยเนาะ เลือกยี่ห้อนะครับ เลือกเวอร์ชันรถนะครับ นะครับ องศาจุดระเบิด เหมือนกันนะครับ ยี่สิบ องศานะครับ แต่ลองมาดู แอล ที เอฟ นะครับ เหมือนกันไหม อ่านค่าได้เหมือนกันครับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์หก นะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ดับไปนะครับ นี่คืออาการของรถคันนี้ครับ สาเหตุมาจาก นี่ครับ กรองอากาศ กรองอากาศ ในระยะที่รถคันนี้วิ่ง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย เก้าสิบสามกิโล แต่ว่าอาการดับของมันนะครับ มันน่าจะมาจากอาการรถคันนี้ครับ ล้ม นะครับ กล่องจะเก็บอาการตอนล้มไว้นะครับ มันจะเป็นภาษาที่ว่าช่างเขาจะบอกว่ารถหัวฉีด รวนนะครับ เดี๋ยวลอง แก้ไขครับ ผมจะแก้ไขโดยการรีเซ็ตครับ ผมจะกลับ นะครับ ผมจะกลับปั๊บเดี๋ยว เราจะไปดูรหัสผิดปกติก่อนนะครับ ขอดูรหัสผิดปกติปั๊บ ไม่มีรหัสผิดปกติใดๆนะครับ ผมกลับ back นะครับ ผมรีเซ็ตนะครับ ตอนนี้เรากำลังรีเซ็ตข้อมูลกล่องให้กลับมาเป็นค่า standard นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูค่า แอล ที เอฟ กันนะครับว่า มันมีเท่าไหร่นะครับ เราขึ้นไปดูหน้าพารามิเตอร์อีกทีครับ โอเค นะครับ ปรับอัตราส่วนผสม แอล ที เอฟ ศูนย์จุดเก้าเก้าแปด เป็นค่ามาตรฐานนะครับ โหมดก็เป็นโหมดหนึ่งแล้วนะครับ เมื่อกี้จะเป็นโหมดศูนย์นะครับ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทรถแป๊บนึง สังเกตจากเสียงเครื่องนะครับ ไม่ดับแล้วนะครับ ไม่ดับแล้วนะครับ อ่า ด้วยการแก้ไขแค่กดปุ่มรีเซ็ตปุ่มหนึ่งนะครับ อ่า โอเคครับ เดี๋ยว เราก็แค่เปลี่ยนกรองอากาศคันนี้ก็จบแล้วครับนะครับ สำหรับ สำหรับ ผมเน้นผมผมเน้นสำหรับว่า ช่างที่ยังไม่มีเครื่องมือวิเคราะห์นะครับ ท่าน ซ่อมรถลูกค้านะครับ โดยการเดาผม ผมพูดได้เต็มปากเลยนะว่าโดยการเดาเดาก็คือการคาดคะเนนะครับ มันไม่ชัวร์เหมือนกับการมีเครื่องมือดูนะครับ คันนี้นะครับผมสตาร์ทแล้วนะครับผมสตาร์ทแล้ว ค่า แอล ที เอฟ ปรับอัตราส่วนผสม แอล ที เอฟ ยังอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้าแปด นะครับแต่เมื่อกี้นะครับถ้าคุณจำได้นะครับ ตอนที่ยังไม่สตาร์ทนะครับ ค่า แอล ที เอฟ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์หก แต่พอสตาร์ทนะครับจะเป็น หนึ่งจุดเจ็ด กว่านะครับ นั่นก็คือกล่อง อี ซี เอ็ม กำลังจะปรับลดน้ำมันให้คุณนะครับด้วยเหตุผลใดๆก็ตามนะครับเพราะว่าติด safe mode นะครับติด safe mode วิศวกรอาจจะจงใจให้เขียนโปรแกรมว่า ให้เวลาเบาแล้วดับเพราะว่าอยากจะให้ท่านเข้าไปปรับตั้งที่ศูนย์บริการนะครับ อยากจะอยากจะให้ท่านรู้ว่ารถมันผิดปกตินะครับอ่านี่ก็คือข้อดีของการมีเครื่องมือวิเคราะห์นะครับ อ่าเรา การที่เราจะเป็นช่างในสมัย รถหัวฉีดนะครับอ่านะครับรถเนี่ยครับอ่า พี จี เอ็ม เอฟ ไอ นะครับ ช่างจะต้องมีความรู้นะครับแล้วมีเครื่องมือวิเคราะห์ที่แม่นยำด้วยนะครับฝากไว้ครับ รุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับรุ่นเก่ารุ่นใหม่อ่าดูเลยครับรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับตัวนี้ให้เป็นไฮบริดนะครับตัวนี้เป็น Smart Garage นะครับ อ่าใช้ได้เหมือนกันครับใช้ได้เหมือนกันอ่าใช้ได้เหมือนกันครับ ความแม่นยำเหมือนกันครับอ่าช่างที่ยังใช้อ่าตัว ไฮบริดตัว Honda นะครับก็ยังใช้ได้อยู่นะครับเพราะว่าสินค้า มันยังมีคำว่าคุณภาพอยู่นะครับ ท่านยังไม่ต้องน้อยใจว่าตัวใหม่จะดีกว่าตัวเก่าคือตัวใหม่นะครับ มันจะได้ยี่ห้อเยอะขึ้นนะครับ แค่นั้นเองนะครับแล้วมีความหลากหลายมากขึ้นแค่นั้นเองนะครับ โอเคครับผมขอจบคลิปนี้นะครับคลิปที่ซ่อมบำรุงคลิกหนึ่งสองห้า ไอ นะครับ คันนี้ผม วิเคราะห์ว่าลูกค้าไปล้มมานะครับกล่อง อี จี เอ็ม เลยเก็บอาการตอนล้มมานะครับ นะครับแม่ตอนนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนกรองอากาศปั๊บลูกค้าก็สบายใจนะครับกรองอากาศนะครับแนะนำเบิกแท้นะครับเบิกแท้ นะครับรหัส นะครับ เค แซด อาร์ อ่าครับนี่ครับ ของเทียมผมไม่แนะนำให้ใช้นะ ไม่ไหวครับฝุ่นมันเข้าเครื่อง โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้า